พี่น้องเห็นดินป่ะครับ นี่เป็นดินก็เอิ้นดินอหย่างครับแทบจะบ่มีดินนะครับ มีแต่ก้อนกรวดนะครับ นี่คืออ้อยยักษ์เขียวที่อยู่ในสภาพดินแบบนี้นะครับ นี่อ้อยยักษ์เขียวปลูกละลานะครับ ยักษ์เขียวคือยักษ์เขียวยวันค่ำนะครับ ยังรักษาความใหญ่ไว้นะครับ ยังรักษาความใหญ่ไว้ได้ ถ้าเป็นอ้อยพันธุ์อื่นนะครับ ถ้าเกิดได้หลุมละสามต้นสี่ต้นที่ก็คือที่เบิดหวังนะครับ นี่จะเป็นอ้อยยักษ์เขียวก็ยังพอได้อยู่นะครับเนาะยังบ่ได้ก็คือลำละสองบาทนะครับสองบาทสามบาท ที่จะได้ขายนะครับ ในโควต้าของลุงชวน ก็อยากให้พี่น้องบางผู้บางคนนะครับ ดินนั่นดินนี่ปลูกได้บ่นะครับ อันนี้ก็เป็นคำตอบอีกคำตอบหนึ่งนะครับ ดินบ้านพี่น้องคือกันนี่บ่ครับ ผม ครับพี่น้องครับ อ้อยยักษ์เขียวนะครับ พี่น้องที่ มีมุมมองอย่างใดก็สุดแท้แต่มุมมองนะครับ แต่ว่าสำหรับมุมมองอ้อยยักษ์เขียวชั่วโมงนี้ผมก็คิดว่าเป็นอ้อยที่สามารถ ตอบโจทย์นะครับ ในการทำเกษตรเชิงเดี่ยวได้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้พันธุ์นะครับ ต้องมีพันธุ์ตลอดนะครับ แปลงนี้มีจะให้ครับคุณแม่ลำพู
แปลงนี้ประมาณน่าจะสี่ไร่แปลงนี้นะในในนั่นก็ประมาณ
ประมาณ สี่ไร่เนาะ สภาพ สภาพนี่แหละนะครับ พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับ
สี่
ลำน้อยลำใหญ่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็บ่ใหญ่ไปไหนแล้วครับตอก บ่ใหญ่ไปไหนนะครับท่อแขนผมนี่แหละ <laughs>
ไง ไงอยู่
บ่ขาดนะครับสี่โลครับลำลำมูเนี่ยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสรุปชนชีวิตคิดไปเรื่อยที่รักและคิดฮอดสุขูสุคนครับผม ครับพ่อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ลุงชวนหม่นป้าหม่นเมียงนะครับ มาเบิ่งแปลงอ้อยยักษ์เขียวนะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ลุงชวนลุยเข้ามานะครับ เพื่อที่จะได้บริหารจัดการนะครับ ให้กับพี่น้องว่าถ้าเกิดพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยากได้พันธุ์หรือว่าบริหารจัดการแปลงเพื่อจะตัดทรงให้สร้างนะครับ ว่าจะตัดช่วงใดดี นี่คือการเฮ็ดครบวงจรของลุงชวน โดยแบรนด์ลุงชวนนะครับส่วนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับมื้อนี้ก็มา เลาะเบิ้งนะครับมาหลายคนนะครับเพราะว่าขั้นมาผู้เดียวเป็นตาย่านครับพี่น้อง ย่านมูย่านผู้สาวกับพ้องนะครับย่านเขามากอดกับพ้องนะครับ เพราะว่า มันใกล้ปลานะครับใกล้ปลาใกล้ภูเขานะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ้งครับผม พอกันคือเก่าแล้วครับ นี่ตัวช่วยนะครับ ผู้ช่วยที่ดีนะครับ พากันมาสางเบิ้งนะครับ ว่า เป็นยังไงดกบ่ครับอ้อย เอาคือบ่ปาก นี่เออดกอยู่สิ
ดก ดกดีจ้า
แล้ววันนี้ลำมันก็จะบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่ามันทีเนาะพ่อแม่เอ้ยแล้วเบิ่งพี่น้องเม็ดหนึงนี่
งามงามจ้ะ
เม็ดหนึงนี่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ เกือบร้อยโลครับ เม็ดหนึงอ่ะ คันถ้าปล่อยมันเต็มอายุนะครับ ตอนนี้ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับอ้อย ถ้า ฮอดแรงน่าจะสามเมตรนะครับ บ่ล่มนะครับพี่น้องบ่บ่ บ่ทันเห็นล่มปานใดนะครับ นี่ครับเจ้าของแปลงนะครับคุณแม่ลำพูหน้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี้ที่ได้ตัดช่วงเดือนใดดี หลังพฤศจิกาเนาะ
จ้าประมาณนั้นเลยจ้ะ
อืมหลังพฤศจิกา เอฟ ซี พี่น้องท่านใดบ่ต้องย่านนะครับ ว่าบ่ได้พันนะครับ ปีนี้ เหลืออยู่หรอกครับเหลือให้สร้างอยู่เพราะเพราะของลุงชวนเองมีสิบไร่อยู่นะครับ ที่จะให้สร้าง นี่เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งอ้อยนะครับ วันนี้ถ้าเบิ้งไม่งอดที่ตอดมือคนนะครับมือสาวนะครับไม่งอดแม่ใครทำได้ย้ำเนี่ยนะครับ นี่ครับ
อ้อยรถจ้ะ
ต้องมาหลายคนทั้งที่แหละครับทีมงานสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับนำไปไทยทำ เพื่อจะได้วางแผนอย่างที่ลุงชวนเกินไว้เบื้องต้นนะครับ พี่น้องโอ้ยลำมันนะครับนี่บ่ทันได้ลอกกาบนะครับ แต่ว่าถามว่าลำใหญ่ป่ะครับแปลงนี่ลำบ่ใหญ่ครับ เพราะว่าหนึ่งบ่พอปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปได้แค่ดินน้ำน้ำขังตลอดแม่นบ่ครับแม่ลำพู
น้ำขังตลอดจ้ะ
น้ำขังตลอดปีเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเกิดก่อนมันมันเกิดก่อนน้ำจึงขัง หดน้ำให้มันเกิดได้ก่อนนะครับอันนี้ก็คือสภาพ สภาพทั่วไปนะครับมื้อนี้ไม่ได้โชว์อ้อยลำใหญ่นะครับโชว์อ้อยลำยาวแล้วก็อ้อยอ้อยที่อยู่ในมาบนะครับอ้อยที่
น้ำมันแช่
อืมอ้อยที่ที่น้ำเตนะครับดินเขียวโย่งแล้วพี่น้องเบิ้งนะครับ เป็นปานนี้ก็ยังมองมองกันยังโลมอยู่นะครับ
แรงแรงจะตาย
เอาพี่น้องท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากได้พันกับจองมานะครับโทรมาศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า แปด ห้าสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับในช่อง YouTube ก็ให้ติดตามไว้นะครับว่าจะตัดได้ช่วงไหนแต่ว่ามีแน่นอนครับพันปีเนี่ยผู้ละตันสองตันได้แน่ๆครับ ครับพี่น้องครับน้ำยัง เจิงอยู่เลยนะครับน้ำ สำหรับอ้อยยักษ์เขียวปลานี่นะครับยังเจิงน้ำอยู่เลยนะครับ เบิ่งลำมันพี่น้อง นี่กับลุงชวนกับตุปัดตุเป๋นะครับยัง ครอบอยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่า อ้อยยักษ์เขียวนะครับมันมันบ่แม่นว่าอ้อยขี้ขี้โม่ขี้คุยแต่ นั่นนะครับแต่ว่าถามว่าน้ำหนักต่อไร ลุงชวนบ่กล้าสิบอกนะครับว่าต่อไรมันได้เท่าไหร่ เพราะว่าเฮ็ดแต่ละคนบ่คือกันนะครับ เอาคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับ กับภาพภาพอ้อยยักษ์เขียวนะครับที่น้ำเซนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามพี่น้องครับขอบคุณครับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนชื่อคือเก่านะครับบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนสุขภาพแข็งแรงขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ